สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NATCHA15 ทาโร่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Pick a Card กันนะคะ กับเพื่อนๆที่อยู่ใน status ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ เดี๋ยวเราจะมาเล่น Pick a Card กันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ใน สาม เดือนข้างหน้านี้จะเป็นอย่างไรนะคะ กับหัวข้อแนวโน้มความสัมพันธ์ใน สาม เดือนข้างหน้านี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สี่กองนะคะ อันนี้กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม และกองที่สี่ค่ะ ไพ่มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมดสี่กองนะคะ เพื่อนๆทำสมาธิแล้วเลือกไพ่กองที่ชอบเลยนะคะ โอเคค่ะ ให้เพื่อนๆเลือกนะคะ ไพ่มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมดสี่กองนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม และกองที่สี่นะคะ กับหัวข้อแนวโน้มความสัมพันธ์ในสามเดือนข้างหน้านี้จะเป็นอย่างไรกับเพื่อนๆที่อยู่ใน status ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองที่หนึ่งเลยค่ะ เริ่มกันที่กองแรกนะคะ ไพ่กองแรกนะ มีไพ่ The Devil นะคะ แล้วก็ไพ่ราชาถือเหรียญ The High Priestess นะคะ The Tower และหกเหรียญและแปดเหรียญนะคะ ต้องบอกว่าเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณ ในสามเดือนข้างหน้านี้นะ มันจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ด้วยความที่ราชาถือเหรียญนะคะ มันช้าแต่ชัวร์ แรกๆคุณอาจจะรู้สึกว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างมันไม่เป็นไปได้ดังใจคุณ แต่บอกเลยว่าความสัมพันธ์อ่ะมันอาจจะเริ่มต้นจากขรุขระไปก่อน แล้วมันจะมีความชัดเจนมากขึ้น ตูเหมือนว่าตัวเขานะคะ ก็พยายามแก้ไขปัญหาที่มีอยู่นะคะ ให้มันดีขึ้น คุณทั้งคู่เนี่ยมันเหมือนกับ The Tower เนี่ยเจอกันแบบปุ๊บปั๊บ หรืออาจจะเหมือนแบบมีเหตุให้เจอกันแบบไม่คาดฝันนะคะ มันเหมือนเป็นคู่พรหมลิขิตที่ได้มาเจอกัน อาจจะเป็นคู่ที่มีการช่วยเหลือเกื้อเกื้อกูลกันมาก่อนนะ เหมือนกับเป็นคู่อุปถัมภ์นะคะ ทีเนี้ย แม้จะเลิกลากันไปแล้วอะค่ะ ยังไงมันก็ ถ้าสมมติว่าคุณมีเกณฑ์การเลิกลากันไปก่อนหน้านี้ หรือเคยยุติความสัมพันธ์กันไปก่อนหน้านี้ ก็ต้องบอกเลยว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันยังต้องไปต่อกัน ถึงแม้ว่าใจคุณจะมีความรู้สึกว่าอยากจะเลิก อยากจะตัดกันไป ขาดกันไป เลิกกันไป ก็วนกลับมาหากันทุกครั้งทุกคราไป ต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ตัดขาดกันยาก เพราะด้วยความที่มันเป็นแปดเหรียญนะคะ มันเหมือนกับมันมันเป็นสิ่งที่ลึกๆอยู่ในใจทั้งคุณและเขาอะค่ะ มันเหมือนมีความมั่นคงต่อกัน คือมันมีความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ลึกๆมันมีความผูกพันอยู่ในใจระหว่างคุณทั้งเขาเนี่ยแหละ มันมีแนวโน้มนะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย มีโอกาสที่จะพัฒนาไปได้นะ ทีเนี้ยถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าณตอนนี้มันทุกข์ใจมันแบบ มัน มันอึดอัดใจก็ปลดปล่อยไปก่อนนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันไม่ได้เป็นไปดั่งใจคุณนะคะ ปลดปล่อยพลังงานลบๆไปก่อน แต่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในความรักของคุณ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งอ่ะ มันจะค่อยๆดีขึ้น จะค่อยๆชัดเจนมากขึ้นนะ ถ้าความสัมพันธ์ของคุณไม่ชัดเจน จะเลิกกันหลายครั้งหรือเลิกกันไปแล้ว บอกเลยว่าเดี๋ยวมันจะวนกลับมา และนะตอนนี้คุณต้องปล่อยพลังงานลบออกไปจากใจก่อน แล้วสิ่งดีๆมันกำลังจะเข้ามาแล้วค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณมันกำลังจะดีขึ้นนะคะ อ่าเดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะว่าเขาอยากจะฝากข้อความอะไรมาถึงเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งคะ บอกเลยว่ามันจะชัดเจนมากขึ้นนะ ความสัมพันธ์ของคุณมันจะชัดเจนมากขึ้นนะคะ I am not available now คือณตอนนี้เหมือนเขามีเรื่องที่ต้องยุ่ง มีเรื่องที่ต้องจัดการหลายๆสิ่งหลายอย่าง อย่างที่บอกไป รอเขาอีกนิดนึงนะคะ I replay our conversation over and over คือเหมือนตอนนี้เขาก็ทบทวนบทสนทนาระหว่างคุณและเขาอะหลายครั้งหลายหนว่าจะเอายังไงดี คือเขาก็หยุดคิดถึงคุณไม่ได้เช่นกันนะ It's time for me to heal now ณตอนนี้เหมือนเขากำลังพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีที่สุด แต่บอกเลยว่ามันจะค่อยๆพัฒนาไปนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ความสัมพันธ์ของคุณกำลังจะพัฒนาไป แต่ณตอนนี้มันดูเหมือนมีเรื่องกุกกุกคักคักให้ทำใจไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ โอเค ไปต่อกันที่กองที่สองค่ะ ต่อกันที่กองที่สองนะคะ ไพ่ใบกองที่สองนะคะ คุณได้ไพ่ Judgment ได้ไพ่หนึ่งดาบ ได้ไพ่อัศวินถือเหรียญ ช้าแต่ชัวร์นะ ราชาถือดาบมีความชัดเจน สามคทาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรอคอย และเหมือนคุณจะอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองนะ คุณมีไพ่ The Empress ขึ้นมา มันเหมือนกับคุณพร้อมอ่ะ คุณพร้อม คุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองอะค่ะ ต้องบอกว่า อ่า มาเริ่มกันที่สามใบแรกเนาะ คือณตอนนี้คุณมีความเข้มแข็งอะ หนึ่งดาบเนี่ย คุณตัดสินใจแน่วแน่ หลายๆสิ่งหลายอย่าง ความคิดของคุณอะ ดูเหมือนว่าคุณจะมีความเข้มแข็ง มีความสุขด้วยตัวคุณเอง ด้วยความที่มีราชาถือดาบมา The Empress และสามคทาต้องบอกเลยว่า มันเหมือนตัวคุณเองอะค่ะ อยู่ได้ด้วยตัวคุณเองเนี่ย มีความแบบเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างจะสูงมากๆนะคะ คุณหันมาใส่ใจดูแลตัวเองมากๆค่ะ แม้บางครั้งคุณก็อาจจะเศร้ายังรอคอยยังรอหวัง หวังว่าบางสิ่งบางอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นนะ คุณ ในใจลึกๆอ่ะคุณก็แอบมองว่าความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นคู่กรรมคู่เวรไหมเพราะมีไพ่ Judgment ขึ้นมา รู้สึกว่าบางครั้งบางทีมันไม่เดินหน้าเลยมันอึดอัดมันอึมครึม แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ บอกเลยว่าลึกๆในใจเขาอ่ะก็คิดถึงคุณเสมอ เขายังคิดถึงเรื่องราวของคุณและเขาเสมอค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความรักที่มันไม่ชัดเจน มันจะทำให้คุณเบื่อ บางทีคุณอาจจะรู้สึกอยากจะตัดสินใจที่จะเนี่ยเดินออกไปอยากจะ move on นะคะ แต่ทุกครั้งมันก็ไม่เคยสำเร็จเนาะ อาจจะเป็นคุณหรือไม่ก็เขานะที่เหมือนแบบพยายามทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์เนี้ยอย่างมากแล้วก็ตลอดเวลา แต่เหมือนเขาก็ตัวเขาเองอะค่ะ ตัวเขาเองอะดูเหมือนว่าจะเป็นอัศวินถือเหรียญนะ นิ่งๆ ไม่ค่อยสนใจจนแบบบางทีทำให้เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สองเนี่ยรู้สึกเหนื่อยท้อ แต่ ความท้อนี่แหละมันทำให้คุณ strong นะ ลึกๆแล้วว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ strong ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็เป็นผู้ชายที่ strong เหมือนกัน คือแบบ strong โดยที่คุณบางทีคุณก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกัน เหมือนกับว่าบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าถ้าเขาไม่เห็นค่าของคุณ คุณก็อยากจะเดินออกมานะ เนี่ยราชาถือดาบอะค่ะ อยากจะเดินออกมา อยากจะตัดจบให้มันแล้วกันไปนะ แต่ พอคุณหันกลับมารักตัวเอง พอคุณกลับมาเป็น The Empress กลับมารักตัวเองเป็นตัวของตัวเอง กลับกลายเป็นเขาที่จะมาง้อขอคืนดี อยากจะให้ความชัดเจนกับคุณ แต่ตัวคุณเองอะดูเหมือนว่าอาจจะไม่ใส่ใจเขาแล้วก็ได้นะ คุณอาจจะรออะไรใหม่ๆ ความรักใหม่ๆก็ได้ มันเป็นเนี่ย มันมีการตัดสินใจที่มันมีความรู้สึกว่าชาวเพื่อนๆกองที่สองอะคุณจะมีความแบบ รักตัวเองมากอะมีความเข้มแข็งมากในช่วงนี้นะคะ บอกเลยว่า มันเหมือนกับ เป็นช่วงที่กลับตาลปัตรอะเป็นช่วงที่คุณเคยใส่ใจเขาโฟกัสที่เขาแต่กลับกลายเป็นว่า เขาไม่เคยสนใจ แต่พอคุณไม่สนใจนั่นแหละ มันจะทำให้เขาหันกลับมาโฟกัสที่คุณ และไพ่ Oracle บอกว่า worth waiting for มันคุ้มค่ากับการรอคอยบอกเลยว่า สิ่งที่คุณรอคอยมานาน ความรักความสัมพันธ์ที่คุณเติบโตมากขึ้น บอกได้เลยว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนๆ ที่เลือกไพ่กองที่สองเนี่ยค่ะ มันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะเข้าทางคุณแล้วค่ะ มันคุ้มค่ากับการรอคอย คุ้มค่ากับทุกสิ่งทุกอย่างที่รอคอยมาเนิ่นนาน บางทีสิ่งดีๆ รอคอยคุณอยู่ข้างหน้านะคะ บอกเลยว่าความชัดเจนอ่ะ เขาจะวนกลับมาให้ความชัดเจนกับคุณเอง เมื่อคุณไม่ต้องการ เวลาที่คุณไม่ต้องการเขาไม่ให้ แต่เวลาที่คุณไม่ต้องการเขาจะวนกลับมาให้คุณเองอ่ะมาดูหน่อยค่ะว่าเขาอยากจะฝากข้อความอะไรมาถึงเพื่อนๆกองที่สองคะ You came closer anyone เห็นไหมคะ เขาบอกแล้วว่าคุณเข้าใกล้ หรือเหมือนกับคุณเข้าไปอยู่ในใจเขามากกว่าทุกๆคนที่เขาเคยคบหา I can't stop thinking about you คือเขาหยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลย Sometimes I stay awake thinking about you คือเขาคิดถึงคุณตลอดเวลา มันเหมือนกับมันถึงสภาวะที่บอกได้เลยว่ามันเป็นช่วงเอาคืนนะ ต้องบอกว่าเพื่อนๆกองที่สองเนี่ย มันคุ้มค่ากับการรอคอยมาก คุ้มค่ากับการอดทนของเรามาเนิ่นนานแสนนาน บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่กองที่สามเลยค่ะ มาต่อกันที่กองที่สามเลยนะคะ ไพ่ของคุณได้ไพ่ The Hermit ไพ่เงียบ ไพ่สีดาบก็เงียบ ไพ่ห้าคทาก็เหมือนแบบมีเรื่องปากเสียงทะเลาะกันบ้าง แต่ว่าแปดคทาก็ยังมีข่าวดีอยู่นะ หกถ้วยยังหวนคิดถึงกันอยู่ และ The Chariot มีเกณฑ์การเดินทางนะ ต้องบอกว่าเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สามอะค่ะ เหมือนคุณมีประเด็นกันนะ เนี่ยไพ่ห้าคทาค่ะ ไอ้ไพ่ห้าคทาค่ะ เหมือนมีประเด็นการทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน มันเหมือนมีเรื่องให้คุณกับเขาอะไม่เข้าใจกัน แล้วก็เงียบหายกันไป แต่ถามว่าต่างคนต่างคิดถึงกันไหมเนี่ย ไพ่สี่ดาบกับไพ่ The Hermit อะค่ะ เงียบนิ่งใส่กัน แต่ก็คิดถึงกัน แล้วไพ่หกถ้วยขึ้นมาอีกอะ คือคุณกับเขาอะค่ะ ยังคิดถึงกัน คุณก็คิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณ มันเป็นความรู้สึกที่ อยากจะพัฒนาต่อนะ อืมอยากจะไปต่อ ถึงแม้ว่าอาจจะทะเลาะกันบ่อย งอนกันบ่อย มีเกณฑ์แบบอยากจะเดินออกจากกันบ้าง แต่มันก็ยังไปต่อได้อะค่ะ เขาก็อยากจะให้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์กับคุณ เขาอยากจะบอกข่าวดีกับคุณนะ เขาอยากจะกลับมาขอเริ่มต้นใหม่อะ แปดคทามันเป็นไพ่ของการติดต่อสื่อสาร แล้วมันเป็นไพ่ของข่าวดีอะค่ะ มันอาจจะอยู่ในสภาวะที่ถ้าคุณงอนกัน หรือแบบไม่ได้คุยกันนะคะ มีเกณฑ์ว่าเขาจะกลับมาขอเริ่มต้นใหม่กับคุณ แล้วก็ทำให้ความรักมันดีขึ้น ถ้าตอนนี้คุณอยู่ห่างไกลกัน The Chariot บอกว่าเขากำลังจะเดินทางมาง้อมาขอคืนดีมาพูดคุยกันนะ มีเกณฑ์ว่าเขาจะกลับมาค่ะ ถ้าเกิดก่อนอันเนี้ยเขาไม่เคยบอกแบบอะไรซึ้งๆ หรือไม่เคยพูดดีกับคุณ ไม่เคยเอาใจคุณ บอกเลยว่าการกลับมาครั้งเนี้ย มันจะเป็นการกลับมาแบบบอกข่าวดีอะ หลายๆสิ่งหลายอย่างที่เขาไม่เคยแสดงออก ไม่เคยพูด เขาจะกลับเป็นคนใหม่ จะมาพูดดี จะมาทำดีให้กับคุณนะ อืม เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองไปแล้วนะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างอะ มันมีแนวโน้มว่ามันจะดีขึ้น มันเหมือนอาจจะเริ่มต้นจากที่เราทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน และสุดท้ายต่างคนต่างรู้ใจตัวเองอะนะคะ ไพ่แปดคทาเนี่ยข่าวดีรอคุณอยู่ข้างหน้า The Chariot มีเกณฑ์ว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณบอกข่าวดีกับคุณ แล้วก็มีอาจจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้คุณด้วยนะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามบอกเลยว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในอีกสามเดือนข้างหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้น เขาจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่จะพยายามให้ความยุติธรรม จะกลับมาขอเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ ตอนนี้ Release your ex ปลดปล่อยพลังงานที่มันไม่ดี อะไรก็แล้วแต่ที่คุณกับเขาเคยทะเลาะกัน เคยโกรธกัน เคยพูดจาไม่ดีใส่กัน ปลดปล่อยมันไปนะ ลืมอดีตซะ มันเหมือนกับคุณจำเป็นต้องทอดทิ้งอดีต หรือทิ้งอดีตที่มันไม่ดีไปอะค่ะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับตัวเอง แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับเขานะ สิ่งดีๆรอคุณอยู่ข้างหน้าค่ะ มาดูกันหน่อยค่ะว่าเขาอยากจะฝากข้อความอะไรถึงคุณบ้าง The jump the timing just wasn't right for us ณ ตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาสำหรับเรา อีกสามเดือนข้างหน้ามันต้องดีกว่านี้อย่างแน่นอนค่ะ I know that I crossed the line with you เขารู้ว่าเขาข้ามเส้นคุณมากเกินไปในอดีตที่ผ่านมาอย่างที่บอกเนาะ คุณอาจจะมีประเด็นกันแหละ เขาอาจจะข้ามเส้นคุณมากเกินไป หรืออาจจะเป็นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย คุณนั่นแหละที่ไปข้ามเส้นเขาก็ได้นะ I could let you get too close me เขาไม่อยากจะปล่อยให้คุณเข้าใกล้เขามากไปกว่านี้ เพราะว่าเขารู้แล้วว่าเขาชอบคุณ ถ้าเกิดเขาปล่อยให้คุณเข้าใกล้เขามากกว่านี้ มันอาจจะทำให้เขาอะนะเป็นฝ่ายหลงคุณ และทำให้เขาถอนตัวไม่ขึ้นก็ได้ ต้องบอกว่าเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สามเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาทองของคุณนะ ที่ถ้าเกิดห่างกันนะ ตอนนี้มันเหมือนต่างคนต่างได้รู้จิตใจตัวเองแล้วจะวนกลับมาเพื่อขอคืนดีแล้ว พัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่ง เขาน่าจะกลับมาเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ โอเค ไปต่อกันที่กองที่สี่ค่ะ มาต่อกันที่กองสุดท้ายค่ะ Religion Factor Factor โอเค ไพ่ของคุณมีไพ่สี่ถ้วย ไพ่สองดาบ และไพ่ The Moon ว้าว มี The Moon ขึ้นมา ไพ่สองคทา ไพ่สี่ดาบ และไพ่สองเหรียญ มีสองเหรียญสองดาบต้องบอกว่าเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สี่กองสุดท้ายอะค่ะ ดูเหมือนว่าคุณอาจจะไปเจอกับความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักซ้อนเลยนะ มันเป็นความรักที่เขาอาจจะมีตัวจริงอยู่แล้ว หรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเพิ่งเจอกัน แต่ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาไปไม่ได้ ต้องบอกว่ามันพัฒนาไม่ได้จริงๆสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สี่นะ มันมีสองดาบ มันมีการลังเลโลเล แต่ก็ไม่เลือก สี่ถ้วยไม่เลือกอีกอะค่ะ มันมีแต่ไพ่ที่เขาไม่ยอมเลือกไม่ยอมตัดสินใจ ไพ่สองคทาเนี่ยรอคอย เขาอาจจะเป็นคนไกลหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ ไพ่สี่ดาบไพ่นิ่งหยุดคิดหยุดพักผ่อน และไพ่สองเหรียญมันเป็นไพ่ของการวนกลับไปกลับมาก็คือ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่เดินหน้าค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ต้องบอกว่า ช่วงที่คุณได้ดูไพ่กองเนี่ย คุณอาจจะมีปัญหากันอยู่ก็ได้ อาจจะแบบไม่ ไม่ ไม่อยากจะพัฒนาและกำลังลังเลว่าจะเอายังไงจะตัดสินใจยังไง แต่บอกเลยว่า มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณเบื่อเขาก็เบื่อ คุณถอยเขาก็ถอยอ่ะ มันเป็นช่วงที่คุณพักอะค่ะ คุณและเขาอะเหมือนต่างหยุดนิ่งเพื่อพักทำใจว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ ด้วยความที่มันวนไปวนมาทะเลาะกันอยู่แบบ คือยิ่งทะเลาะก็ยิ่งไม่เข้าใจกัน ยิ่งพยายามจะแก้ปัญหามันก็ยิ่งเหมือนแบบถอยหลังเข้าคลองอะค่ะ มันเหมือนกับปัญหาเนี่ยมันไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้สักที คุณเครียดเขาก็เครียดนะ และต่างคนต่างก็มีความกังวลอะ ไพ่สี่ถ้วยคือมันมีแต่ความกังวลว่าจะเอายังไงดี ไม่รู้จะเลือกทางไหนดี ไพ่สี่ถ้วยมันเป็นไพ่ที่แบบไม่รู้จะเลือกทางไหนที่เป็นทางออกที่ดีที่สุด คือเหมือนนะตอนนี้ยิ่งคิดยิ่งเครียดยิ่งคิดยิ่งวนวนวนอยู่แบบเดิม ต้องบอกว่าณตอนนี้ คุณทั้งสองคนอะเสียใจทั้งคู่ มีปัญหาทั้งคู่เสียใจทั้งคู่ แต่ยังหาทางออกไม่ได้ แต่ก็ไม่เลิกกันนะ บอกเลยว่ามันยังไม่ได้เลิกนะ เพราะว่ามันยังไม่มีไพ่ตัดขาดอะค่ะ มันมีแต่ไพ่นิ่งเพื่อต่างคนต่างไปใช้ความคิดอยู่ในมุมของตัวเอง ความสัมพันธ์เนี้ยต้องบอกว่า ต้องรอเวลาเท่านั้นนะคะ อืม แต่มันก็ยังเดินหน้าต่อไปนะ เพียงแต่ว่ามันมันไม่มีความชัดเจน เพราะว่ามันจบที่ตรงเป็นรักซ้อนอะ The Moon อะเขามีคนของเขาอยู่แล้ว มันเป็นรักซ้อนที่มันแบบวนเวียนอยู่ที่เดิมอะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาไปไม่ได้อะค่ะ มันได้แค่นี้จริงๆในความสัมพันธ์ของเพื่อนๆกองที่สี่นะ Religion Factor คุณกับเขาอาจจะมีเชื้อชาติศาสนาและวัฒนธรรมหรือไลฟ์สไตล์ที่มันแตกต่างกันจนจนมันไปต่อกันไม่ได้ หรือสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างคุณกับเขาคือ เขามีคู่ของเขาอยู่แล้ว เขามี commitment อยู่แล้ว นั่นแหละอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณกับเขาเดินหน้าไม่ได้ ได้ก็คือได้แค่แบบนี้นะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นเป็นไพ่รักซ้อนมาตั้งแต่แรกอะนะคะ มาดูกันหน่อยค่ะว่าเขาอยากจะฝากข้อความอะไรถึงคุณบ้างคะ I hid who I am really from you คือ เขาซ่อนอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้จากคุณ I am becoming a better person เขาจะเก็บเขาจะกลับมาเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม และ I hope that you can forgive me for one day เขาหวังว่าคุณจะให้อภัยเขา มองว่าเขาอ่ะน่าจะปิดบัง เขาน่าจะไม่ได้บอกคุณตั้งแต่แรกนะคะว่าเขาอาจจะมีใครอีกคนนึงหรือเขาอาจจะมีตัวจริงของเขาอยู่แล้วสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะ ดูเหมือนว่าจะเป็นแบบว่าวิกฤตนิดนึงสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่สี่ดูเหมือนว่าทิศทางที่จะพัฒนามีไหมไม่มีนะ มันได้แค่แบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ก็คือเป็นการคบหาที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าถามว่าพัฒนาได้ไหมในอนาคตยังไม่มีนะ ในสามเดือนข้างหน้าเนี้ยจะยังไม่มีการพัฒนา มีแค่ว่าละหองละแหงแล้วก็คบกันไปแบบแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับ Pick a Card วันนี้นะคะ แล้วเจอกันที่ Pick a Card ใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ